เด็กๆจ๋า เชิญมานี่เลยจ้า นี่หิวข้าวจะแย่อยู่แล้วเนี่ยทนเรียนมาตั้งหลายวิชา ใช่ข้าวเช้าเนี่ยฉันยังไม่กินเลยนะน่ะจริงดิอืมไปเธอเข้าแถวก่อนเลย นี่หนูจะเอาอะไรดีจ้า เอาแฮมเบอร์เกอร์ก็ได้ค่ะ ได้เลยจ้า รอสักครู่นะจ๊ะ สู่สู่สาสาบัดปัดตังกาบัดตังกี ป้าจะไปเชียร์เลยเหรอคะ เชียร์กีฬาสีไงจ๊ะ อ๋อ เอาอะไรอีกไหมจ๊ะนิชาเอ้ยพี่ชา เอาบลูเบอร์รี่ก็ได้ค่ะ จ้า กับสตรอเบอรี่เนาะ ค่ะค่ะ แค่นี้เหรอ อ่าเอาแตงกวาด้วยก็ได้ค่ะ เอาแตงกวาเหรอจ๊ะแตงกวาคือว่าอืม ป้าป้าป้าแตงกวาหมดจ้า อ่ะมีแค่นี้นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ นี่ชาฉันรออยู่นะ โอเค นี่นิชาเอาอะไรจ๊ะ เอาขนมปังทาแยมสตรอเบอรี่ค่ะ ขนมปังทาแยมสตรอเบอรี่ เอาอะไรอีกเหรอจ๊ะ เอาเนยแล้วกันค่ะ ได้จ้า เดี๋ยวป้า จัดให้ รอสักครู่นะจ๊ะหนูน้อย ค่ะคุณป้า อุ้ย เจ๋งงับ ทำไมสตรอเบอรี่มันเป็นอย่างนี้นะ ป้าจัดให้ใหม่แล้วนะจ๊ะเอาเนยด้วยเนาะ ค่ะค่ะบลูเบอรี่ด้วยก็ดีค่ะ จ้า นี่จ้า ขอบคุณมากเลยนะคะ จ้าไปหาที่นั่งได้เลยนะจ๊ะ ค่ะ ป้าค่ะป้าหา อะไรจ๊ะ หนูอยากกินสลัดผักอะค่ะ ได้จ้าเดี๋ยวป้าจัดให้ หนูชอบกินเหรอจ๊ะใช่แล้วค่ะ นี่จ้า วันนี้ป้าไม่คิดตังค์นะจ๊ะป้าวันนี้ป้าใจดีป้าถูกหวย อ๋อ ป้าถูกหวยเนี่ยป้าดีใจมากเลย ป้าถูกหวยได้เท่าไหร่คะเออป้าจำไม่ได้นะ วันนี้เนี่ยป้าเลยเลี้ยงข้าวกลางวันให้เทน ให้กินหรือเปล่าคะ ใจจ้า ยี่ดู อร่อยไหมจ๊ะยังไม่ได้ทานเลยค่ะอ๋อ ป้าก็โทษจ้าป้าดีใจเกิน นี่พวกเธอสามคนสองคนจะไปนั่งตรงไหนหรอ เราจองไว้ฝั่งหนูนะเธอ งั้นเราไปก่อนใครเลยแม่เอาสิเอาสิ <laughs> นี่นั่นนิชา พิชา และลูกกวาด เสร็จฉันละทีนี้ ฉันหมั่นไส้เขาพวกเขามานานแล้ว ใช่ แต่เราจะไปทำยังไงดีอ่ะอยากแกล้งก็แกล้งไม่ได้ ทีนี้ล่ะถึงเวลาแกล้งแล้วล่ะ แกล้งยังไงอ่ะ ก็ผลักให้อาหารพวกสามคนนั้นตกไงจ๊ะ ฮะ เออ อย่างนั้นเหรอมันมันมันจะดีเหรอนี่หนูสองคนอะอะไรป้าเรียกหนูทำไม นี่ไปกินข้าวด้วยไง ไม่กินเรื่องของหนูทำไมป้าต้องมาเรียกด้วย เอ้ากลางวันทั้งทีไม่มากินข้าวเดี๋ยวก็เป็นโรคกระเพาะเอาหรอก เป็นโรคกระเพาะก็เรื่องของหนูไม่ใช่เรื่องของป้าถ้าหนูเป็นก็เป็นแค่หนูไม่ได้เป็นของป้า นี่ไอเด็กนี่เลงจริงนะ นี่เดี๋ยวป้าไม่ให้ทานข้าวตลอดทั้งเทอมเลย ไม่เป็นไรเลยป้าหนูก็ไม่ต้องกินข้าวก็ได้ อ้าวก็ดีสิป้าก็ไม่อยากจะขายของหรอกนะ ป้าถูกลอตเตอรี่แล้วนี่ฉันอยากแกล้งมันนาน นานใช้นานไปแกล้งมันหน่อยดีกว่า อ่ะเอาสิใครแกล้งดีอะ เว้ยฉันก็ได้ฉันเป็นหัวหน้ากลุ่มเธอนี่ จริงด้วยอย่าเรียกว่าหัวหน้ากลุ่มเลยเรียกหัวหน้าแก๊ง เออเก่งเก่งเก่ง เธอก็เรียกดูดีนะ นิชา อะไรเหรอ เออว่าแต่ว่าเธออยากไปนั่งกับเราไหมนี่นิชาอย่าไปคุยกับพวกเขา นี่ เธอรู้ไหมว่าเธอทำอะไรกับเราลงไป เขายังไม่ได้ทำเลยเนี่ย ฉันก็แค่จะแกล้งไงอ๋อเออ นี่เธอรู้ไหมว่าเธอทำอะไร ลงไป ไม่รู้เราไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้เนี่ยเราก็แค่มานั่งเรียนแล้วก็มานั่งกินข้าวตอนเนี้ย ฉันรู้แต่เธอรู้ไหมสัปดาห์ก่อนเธอทำอะไรลงไป ฉันไม่ได้ทำอะไรนะอ๋อ รู้แล้ว อะไร ตื่นสายเลยดิมาโรงเรียนช้าเลยเฮ้ นี่ เดี๋ยวจะโดนนะเฮ้ย อ๊ะ แหมยังไม่พอเอาให้ตกทั้งหมดเลย <laughs> ทำให้ตกหมดอดกินพวกเธอสามคนน่ะไม่ต้องทานข้าวกันหรอก เดี๋ยวก็อ้วนอะดิ โหเธอไม่ต้องทานข้าวเนี่ยนะทรมานเพื่อน แหมจะกินข้าวไปทำไมเดี๋ยวก็อ้วนหรอก นี่หนูทำไมทำของเละเทะแบบนี้ โถเอ้ย <laughs> สะใจจริงๆหมั่นไส้มานานแล้วนี่และ อ้าวอาหารของเธอนี่เธอก็พวกเธอก็ เช็ดถูเอาไปทิ้งนี่นะ ฉันน่ะ เข้าห้องละ นี่ไอ้หนูมาช่วยเก็บเดี๋ยวนี้นะ สอรี่นะป้าหนูไม่ทำ <laughs> สะใจจริงๆ <laughs> โอ้ยตั้งนาน นี่ป้าอุตส่าห์ขายของเนี่ยสวยแล้วไงล่ะ นี่โอ้ยพวกเขาก็ไม่ช่วยเก็บกวาดด้วย ป้าก็ไม่อยากให้พวกหนูช่วยเก็บหรอกนะเพราะพวกหนูไม่ได้ทำอะไรผิด โอ้ย แต่ป้าน่ะแก่แล้วอะพวกหนูช่วยป้าหน่อยได้ไหม ช่วยอะช่วยได้ค่ะแล้วหนูต้องไปเอาข้าวมาใหม่แล้วเนี่ย ป้าก็เสียเงินเอาของมาจากแมคโครมาใส่ในร้านเนี่ย เฮ้ย ไอเด็กพวกนั้นน่ะไม่ได้เรื่องจริงๆ ทานข้าวก็ไม่ยอมทาน แถมยังแกล้งเพื่อนอีกด้วย เดี๋ยวป้าเนี่ยต้องไปโทรหาครูใหญ่แล้ว เฮ้ยแต่ป้าเป็นภารโรงเนาะป้าก็ทำหน้าที่ป้าไปเถอะ นี่พวกหนูไปเก็บไปเอาอาหารมาเพิ่มเลยแต่ป้าน่ะเก็บกวาดเอง เออไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพวกหนูช่วยเองได้ โอ้ยไม่เป็นไรป้าเป็นภารโรงป้าทำเองก็ได้ ป้ากลัวป้าไม่ได้เงิน ไม่เป็นไรค่ะหนูช่วยก็ได้ เพราะนี่มันอาหารของหนูอะค่ะ แหมไม่ต้องเป็นคนดีมากหรอก เอ้าแต่ถ้าหนูเป็นคนเลวเหรอคะ อืมนี่ เดี๋ยวตีท่านเลย อยากช่วยก็ช่วยเดี๋ยวป้าน่ะ ช่วยเก็บถาดให้นะพวกหนูจะทานข้าวกันอีกไหมเนี่ยทานดีคะป้าจ้าเดี๋ยวป้าเลือกอาหารให้นะจ๊ะ เฮ้ยเหนื่อยใจกับพวกเด็กพวกนั้นจริง อือ ซุงสิงกับซิงซุงนี่ ชอบแกล้งเพื่อนจริงนี่ไอ้หนูจ๊ะ เพื่อนเขาชื่ออะไรนะ ซุงซิงกับซิงซุงค่ะซุงสิงสิงซุงสังสิงสังเซเฮ้อะไรเนี่ยชื่อแปลกๆจัง ใช่ค่ะชื่อไม่ค่อยโหลไงคะอ๋อจริงด้วยเอาพวกหนูช่วยป้าเก็บกวาดเถอะ ค่ะ มันก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มันด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ แฮมเบอร์เกอร์ฉันยังไม่ได้กินเลยเนี่ยเถอะเอ้ย